สนุกมากมาก
มีความรู้สึกได้มาเจอสิ่งที่แปลกใหม่ค่ะได้ มาเรียนรู้แบบซุ้มต่างๆที่มีแบบความแตกต่างให้น้องได้มารู้จักความคิดสร้างสรรค์ได้มาแบบฝึกสมองของเขาแล้วก็ได้รับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับว่าเด็กอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ใช่เป็นเด็กเสมอไปเด็กเขาก็เป็นมนุษย์คนนึงอะไรเงี้ยค่ะมีความรู้สึกเข้าใจลูกมากขึ้นค่ะ
ทั้งบรรยากาศแล้วก็บูธที่มาตั้งต่างๆค่ะ ทั้งได้ความรู้แล้วก็เหมือนน้องเองก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ะ น้องสนุกมากเลยค่ะ ยิ่งโซนที่น้องได้มีส่วนร่วมทำให้น้องแบบเหมือนเกิด interaction กับเพื่อนแล้วก็กับ staff อะค่ะ
จริงๆที่ชอบคือโซนที่เป็น exhibition นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของพวก executive function นะครับของ เด็กๆนะครับแล้วก็บทบาทของ การอ่านนะฮะแล้วก็ บทบาทของพ่อแม่นะครับในการที่จะทำให้ เด็กๆเนี่ยได้มีพัฒนาการที่ดีตามวัยเขาครับ
สนุกดีนะคะ คือมันมีกิจกรรมหลากหลาย แล้วก็เหมือนไอ้ตรงที่เป็น talent show เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนเอาของง่ายๆภายในบ้านเนี่ยมาทำให้เด็กเกิดจินตนาการได้อะค่ะ แล้วก็มีโซนที่พาทำเล่นดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโซนที่แบบกิจกรรมข้างนอกหลากหลายอะทำให้เรารู้ว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างจินตนาการเขาได้อีกเยอะอะค่ะ
มีประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าลูกอาจจะเริ่มโตไปแล้ว แต่ว่าแม่คิดว่าเขา ยังมีความสนุก แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างเหมาะกิจกรรมหลากหลายค่ะ